สวัสดีครับวันนี้วันที่สามมิถุนายน ใช่เปล่าวะ กรกฎา เดือนเจ็ดใช่ไหมครับอ่าเดือนเจ็ดครับกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัว แผง คอนโซลหน้าคอนโซลนะครับ ของตัว โฟร์รันเนอร์ นะครับ แล้วก็ ตัว XtraCab นะครับใช้อันเดียวกันนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีคน สอบถามมาว่าเออเดี๋ยวเขาอยากจะได้ตัว ปัดน้ำฝนนะครับผมก็เลยเอาตัวของ ที เอฟ ทู ให้ดูเขาบอกว่าเอ๊ะมันรุ่นเดียวกันหรือเปล่า ก็เลยฉุกคิดได้เออมันไม่ใช่ครับก็เลยต้องสั่งให้มันตรงตรงรุ่นมานะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นพลาสติก ABS นะครับและมีอะไรบ้างในนี้ก็คือจะเป็นคอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้านี้ก็เป็น ตัวหน้าปัดหน้าปัดไอตัว หน้าปัดอะหน้าปัดอยู่ด้านซ้ายนะครับเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับไล่มาเลยนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็มีมือมือหมุนนะครับมือหมุนกระจกตรงแผงประตูด้านข้างนะมีมาให้สองอันนะครับ แล้วก็มี ตัวเกียร์นะครับมีตัวเกียร์ มีตัวเกียร์ให้ มีพวงมาลัยครับพวงมาลัยก็จะเป็นลักษณะของเป็นตัว โตโยต้าเลยนะครับ แล้วก็มีเกียร์มีเกียร์ให้อีกนะ เกียร์ slow เกียร์ปกติแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนสามอันนะครับก็คือเป็นน้ำปัดน้ำฝนหน้าสอง แล้วก็ปัดน้ำฝนหลังสำหรับตัว โฟร์รันเนอร์ อีกหนึ่งอันนะครับ ก็ครบเลยนะครับอันนี้อันนี้รหัสของเขาก็คือ บี ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับเป็นพลาสติก ABS สีดำเนื้อพลาสติกนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์ของ Toyota นะครับ ทุกอย่างก็จะทำให้ได้สัดส่วนสมจริงมีรายละเอียดสมจริงทุกอย่างนะครับมีเออมีอีกอันนึงก็มีตัวกระจกมองหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เล่นๆไปแล้วแบบว่าอาจจะกระจกหลุด หรือว่ามีชิ้นส่วนบางอันหายเนี่ยก็จัดเซตนี้ได้เลยอันนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทครับ Z B ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ สำหรับ โฟร์รันเนอร์ นะครับตัวนี้ กับตัว XtraCab ซึ่ง โฟร์รันเนอร์ อันนี้เนี่ยก็มีภายในมาให้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นชุดสำรองสำหรับท่านที่อาจจะอยากจะสร้างรถขึ้นมาเองหรือว่าใช้รุ่นนี้อยู่แล้วหรือ XtraCab อยู่แล้วแต่ว่ามันหายไปนะครับชำรุดเสียหายก็ มีอะไรนะครับจริงๆมีอะไรเกือบทุกชิ้นเลยนะครับสำหรับตัว Toyota อาร์ ซี โฟร์ เนี่ยนะครับ XtraCab แล้วก็ Forerunner นะ ตัวไฟน่งไฟหน้ากระจกอะไรเนี่ยมีหมดเลยครับ อะไรหมดครบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม หก ช่องทางของเรานะครับ ของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์ Shopee นะครับ Facebook มีสอง มีสองเพจเลยนะ เพจชื่อ RC4WD Thailand นะครับ อีกเพจก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับสำหรับเข้าไปดูรายละเอียดสินค้านะครับ ก็คือ RC Scale Thailand นะครับ เข้าไปดูได้อย่างเดียวแต่ว่าซื้อขายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีระบบของการซื้อขายครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะสนใจสินค้าชิ้นไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ไลน์มานะครับ ไลน์ก็ เอช ดี Alien นะครับ หรือว่า Inbox มาในเพจ RC Scale Thailand ก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะส่งรูปเพิ่มแล้วก็คุยกันต่อในนั้นนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับสำหรับท่านที่อยากจะโทรมาสอบถามนะครับ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า ครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ